กินอะไรนะโอวัลติน อุ้ยเรากินผิดหรือเปล่า เราบอกกินโอวัลตินครับเรากินผิดแน่เลยเนี่ยโอ้ยกผิดแล้ว ท้องเสียเหรอเมื่อเช้า
ครับ
ปวดท้อง
ครับ
นี่
มันเปิดนะปกติทุกเช้า
อ๋อทุกเช้า แล้วได้ถอนไหมเมื่อวาน
ถอน
<laughs> ใครซื้อมาให้
ถอนอยู่กับจานชาย
จานชายจานชายซื้อเข้ามา
ครับ
นี่จานชาย แล้วเขาเอารถไปทำแล้วเหรอเนี่ย
ทำแล้ว
นกอะไรพูดวะ พูดเหมือนคนเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้แกเอาไปทำแล้ว ไอ้คันเกียร์นะ รถซิ่ง รถน้ำมันซิ่งเราเขาไม่ได้ขับไปไหนเลยครับเนี่ย ให้เราเอาแบตเตอรี่มาใส่ขับกลับบ้านเลย ขับกลับบ้านจะรวยเลย บอกพี่ติน เดี๋ยวผมเอาคันนี้กลับเด้อสงกรานต์มาสัก เราบอกเดี๋ยวผมพาสาวไปเที่ยวอย่างเงี้ย ไปเที่ยวลาวไหม เราเที่ยวลาวไหม เดี๋ยวพี่พาไป <laughs> เฮ้ย เผื่อได้สาวลาวมาสักคนหนึ่งเด้ แล้วก่อนกลับนะครับ ก็อยู่เล่นกับเราแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมก็ไปแล้วครับ เดี๋ยวเดินทางต่อ กะว่าถึงเทพก็ไม่น่าจะเกิน 10 โมงนะ ประมาณนี้ ไปเรื่อยๆ เจ้าฟูโซซูเปอร์เกรสก็จอดอยู่นี่ครับ ประตูมันปิดได้แค่นี้บ่ หรือว่าไม่ได้ปิดสนิทเฉยๆ เอ้า ปิดได้แค่นี้นะ แสดงว่าตอนปิดประตูปิดไม่สนิทแล้วล็อกเลยไง ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ ยังเหลือขากระจกนะครับ ขากระจกกับหมวก ของยังไม่มา เสี่ยตินสั่งไปแล้วแต่ของยังไม่มา จะแต่งสไตล์แดโกะ แดโกะ แนวญี่ปุ่น ญี่ปุ่นหน่อย ขากระจกเป็นแดโกะ นี่ ของพี่อะโดนรถไถอะไหลชน เสียบเข้าหน้าฝั่งซ้ายอะตรงเนี้ย ไฟหรี่ ไฟเลี้ยวแตกออกหมดเลย ก็จะมาสั่งซื้อร้านประเสริฐ แต่ว่าเดี๋ยวเขายังไม่นี่ เดี๋ยวจะให้เสี่ยตินซื้อ แล้วก็ส่งมาให้แล้วโอนตังค์ให้เสี่ยติน เพราะว่าตอนนี้ร้านประเสริฐก็ยังไม่เปิดหรอกครับ หรือไม่ก็จะสั่งในเพจเอา แล้วให้เขาสั่งในเพจให้ ให้ลูกสาวสั่งให้ดีกว่า บรรยากาศยามเช้าๆ เรานอนฟังเสียงอีกากับกาเหว่าดีเนี่ย ตื่นขึ้นมาก็เจอภาพบรรยากาศเดิมๆ แล้ววันๆนนท์ทำอะไรเนี่ย ก็แก๊กก็แก๊กอยู่นี่เหรอ หรือไม่ก็เอามอไซค์ออกไปข้างนอก อยู่แบบเงาๆครับ <laughs> ลูกพี่ก็อยู่นู่นครับ จานชู อยู่คาราบาว ชูก็เหงาเหมือนกันนะ ชูไม่มีเพื่อนเหมือนกัน เดินแมคโครก็แก้งก็แก้งไปมาอยู่นั่นแหละ นี่ก็รถดำก็เหลือเจ้านนท์คนเดียว จอดนอนที่นี่ สมัยก่อนมันก็ยังมีไอ้ธงเนาะ ธงมันไม่ไปไหนนะ มันก็อยู่เนี่ย มันไม่ได้ออกวิ่งงานก็ธงมันก็อยู่ เป็นเพื่อนกับเรา แล้วตาลแวะมาบ้างไหมเนี่ย ไม่แวะมาเลย ไปวิ่งกับใครวะ ตาลน่าจะหาที่วิ่งแหละนะครับ เพราะว่ารถดำทีมงานโทนหนึ่งก็ ตอนนี้ก็คืองานหมดเลยใช่ไหม งานหมดเลย อู้ย เมียวเหมาเหมาเมียวเมียวเหมา เมียวเมียวเมียว เมียวเมียว เมียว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  เมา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  อันตัวใดไม่ใหญ่มันออกลูกอ่ะ อีส้มๆนั่นบ่ โอ้ เขาไปเมื่อละ เออ โอ้ ถืกแมวบ้านทับเอา ห้าตัว มันก็สิมีอันนี้แน่อยู่หรอก ส่งออกเปอร์เซียแน่อยู่แล้วเนาะ เมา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  เมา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  ตาหน่วยใหญ่คักว่ะ <laughs> ซุปผักติ้ว เอา มันสิบ่ส้มโพดบ่ เต้ โอ้ ต้มแล้วซุป โอ้ ไอตัวนี้ลังเสื้อผ้าใครวะตัวนี้วะ ลังเสื้อผ้าหรือลังเครื่องมือวะตัวนี้ เอ๊ะ ตัวนี้มันลังเสื้อผ้าใครวะตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดมันของใครวะ ของเราหรือของชู ตัวนี้หรือว่าตอนนั้นสมัยนั้นเป็นของไอออสวะ ดีๆอยู่เลยไม่ได้ใช้ ล้างทำความสะอาดเอาไปไว้ใส่ของเรา ไว้ใส่ถ้วยชามน้ำมะกรเรา ไว้ยกขึ้นรถเวลานั้นยกง่ายมีหูยกไง เงียบครับเงียบกริบเลย งานก็เงียบคนก็เงียบ สถานการณ์เงียบสงัดบ้านกรวดตอนนี้ ตะเข็บชายแดน เหลาน้อยก็ไม่รู้จะทำอะไร เถ้าแก่สั่งงานไว้ก็ทำหมดแล้วมั้งนี่ใช่ไหม แซะดินแมคโครบ่ มีจานชาย มาเล่นด้วยก็หายเหงาหน่อยตอนเย็น แกมาทุกเย็นไหม มาทุกเย็น ไม่มีอะไรทำก็มาทุกเย็นจานชายมาแอบถ่ายคลิปเรา จานชายก็ ว่างงานครับตอนนี้เพราะว่างานแมคโครไม่มี ปกติจะช่วยขับแมคโครให้เสร็จตินมั่งขับรถ ทีนี้ โอขึ้นขับก็จานชายน่าจะขับเองมั้งรถดำเนาะ ไม่มีงาน ให้มีงานตักดิน ก็ต้องจอดกันพักกันก่อน เถ้าแก่กลับมาจากเที่ยวแล้วค่อยว่ากันใหม่ นะ บรรยากาศยามเช้าครับเหลาล่อโอวัลตินก่อนเลย เดี๋ยวตกบ่ายมามึงได้เรื่องแน่ เดี๋ยวเพิ่มดีกรีสักหน่อยนึง <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่เพียงน้อง FC ที่เข้ามาติดตามรับชม แวะมาหาเหลาน้อย เจ้านนท์ก็อยู่นอนดูโทรศัพท์อยู่ในรถยังไม่ตื่นเลยนะ ที่จริงอ่ะ รู้สึกตัวแล้วแต่ไม่ยอมลุกออกจากที่นอน เห็นได้ยินเสียงโทรศัพท์เปิดอยู่ นะครับ ผมก็น่าจะเดินทางต่อครับพี่น้อง เดินทางต่อ เดี๋ยว โอกาสหน้านะครับ ถ้าได้ของมาฝากก็จะมาฝากเราน้อยใหม่ พี่ลืมเสื้อว่ะ พี่อุตส่าห์หยิบเสื้อมาวางไว้แล้วไอ้เสื้อ มันจะเป็นเสื้อผ้าอย่างเงี้ยแต่ว่า มันมากับ เขาแถมมากับสีนกแก้วอ่ะ ใส่สบายมากเลยพี่ใส่แล้วมันให้มาเยอะไงพี่ก็ว่าจะเอามาให้เองพี่หยิบมาวางไว้แล้ว แต่ตื่นมาตอนเช้าล้างหน้าตี 3ล้างหน้า จับได้กระเป๋าสะพายเดินขึ้นรถมาเลย ขับมาถึง นี่แล้วออกจากบ้านมาจะถึงตัว อำเภอเมืองเดชเอ้าลืมเสื้อเราชิบหายแล้วก็เลยมาเลย เดี๋ยวค่อยเอาทีหลัง นี่ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย